Pytorch กับ Scikit-learn เนาะคือหลายคนอาจจะงงว่าเออใช้ Pytorch ทำไม Scikit-learn ก็มีแบบมีแบบทุกอย่างอยู่แล้ว มัน ขึ้นอยู่กับความต้องการในการ customize นะครับ คือถ้าเกิดว่าอยาก customize โมเดลเนี่ย สมมุติว่าเรามี regression เนี่ย layer หนึ่งปึ้ง แล้วเราจะมาแบบสมมุติแยกเป็นสองหาง regression สมมุติสอง output นะครับแบบ regression ง่ายๆเลย เราจะทำสอง output แบบว่า predict อะไรดีอะ สมมุติจะทำนายตัวอย่างที่เขาชอบทำกันก็คืออาจจะทำนายราคาบ้านด้วยนะครับผม แล้วก็อาจจะทำนายราคาบ้านข้างๆอะไรอย่างนี้ คือแบบมีสอง output อย่างเงี้ย แล้วก็มีสอง layer แยกต่อกัน ถ้าใน PyTorch เนี่ยมันจะทำ autograd หรือ automatic differentiation เนี่ย เราก็จะสามารถคิด เทียบกับโมเดล parameter ได้เลยใช่ไหมแต่ใน Scikit-learn นะเรา customize แบบนั้นไม่ได้นะครับผม พูดสั้นๆก็คือ Scikit-learn เนี่ยมัน มัน customize ยาก ครับ อืม โอเค มีละคือถ้าต้องการ customize ก็สามารถก็ให้แนะนำว่าจะใช้พวก PyTorch นะ แต่ถ้าไม่แบบความต้องการแบบ ไม่ได้มากอะไรแบบ regression ได้ decision tree ไม่ต้องไม่ได้ต้องการปรับปรุงอะไรเองนะครับ ก็สามารถก็ไม่จำเป็นต้องใช้ PyTorch ใช้แค่ Scikit-learn ก็ก็โอเคแล้วนะครับ จริงๆ พวก advanced ที่เป็นโมเดลแบบ neural network เนี่ยที่เขาใช้เอ่อ PyTorch กันเพราะว่าอย่างเงี้ยครับเขาต้องการ customize แบบว่าเขาต้องการ implement layer เองเนาะอย่างตะกี้ผมก็ implement sigmoid เอง ถ้าเกิดผมอยากจะเปลี่ยน ไม่ใช้ sigmoid แล้ว ไปใช้ไปใช้ฟังก์ชันอื่นเนี่ย autograd มันก็จะคิด diff ของฟังก์ชันนั้นนะเทียบกับโมเดล parameter ให้อืมคือเราปรับปรับเองอะไรได้หมดเลย นะครับ